วันนี้เป็นวันสำคัญของชาวไทยเรานะครับ ก็คือวันเสาร์ที่ 12 สิงหาคมนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นวันแม่แห่งชาติเลยนะครับผม ตรงกับวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ดอกไม้สัญลักษณ์ประจำวันแม่ก็คือดอกมะลินะครับ เพราะว่าดอกมะลินี้จะมีกลิ่นหอมนะครับ แล้วก็มีสีขาวเปรียบได้กับความรักอันบริสุทธิ์ที่แม่มีต่อลูกครับผม อยากให้ถือวันนี้เป็นวันดีๆนะร่วมกับนะศรีสะเกษสร้างบ้านนะครับนายชาแนลแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงยอดกตัญญูนะครับได้ยินข่าวดีว่านะจังหวัดศรีสะเกษตัวอย่างที่ดีมีค่ากับคำสอนผลงานน้องไปนำเสนอจากนิทรรศการนะครับที่จังหวัดศรีสะเกษของเราเลยนะครับผมขอแสดงความยินดีกับน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยนะครับปรบมือให้เลย สุดยอดมากๆนะครับ เป็นข่าวดีเลยนะครับผมมาดูการอัปเดตล่าสุดนะบ้านน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้อง คิดถึงกันอย่างมากเลยครับ เพราะว่านานแล้วครับที่ไม่ได้มาให้ FC ได้รับชมกันนะเพราะว่างานช่วงนี้ยุ่งมากครับ ใกล้จะสิ้นปีโง่มานะครับ ก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ ระบบเยอะจริงๆครับ แต่ก็ต้องหาเวลามาจนได้ครับผม เพราะว่า FC นะเรียกร้องกันหลายท่านเลยครับว่าอัปเดตให้ดูหน่อยบ้านของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ สวยงามขนาดไหนพัฒนาไปไกลอย่างทุกวันเลยครับผมนะมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องสวยงามขึ้นเรื่อยๆแล้วครับผมตอนนี้ช่างนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นวันแม่แห่งชาตินะครับ วันสำคัญของทุกท่านเลยครับ วันนี้ทำงานอย่างขมักเขม้นเลยครับผมไม่เหน็ดไม่เหนื่อยเลยวันนี้บรรยากาศก็ดีมากเลยนะครับ วันนี้เย็นสบายชิวๆนะครับ ฟ้าเป็นใจครับวันนี้นะครับร่วมด้วยช่วยกันนะให้กำลังใจสาวน้อยเพชรบ้านแพงน้องอุ๋งอิ๋งของเรานะครับ ช่างนี่ฝีมือมากๆทำงานรวดเร็วทันใจมากครับทีมงานของศรีสะเกษสร้างบ้านครับพี่น้อง นะเมื่องานฉาบเสร็จแล้วต่อไปก็จะเป็นงานฝ้านะครับแล้วก็ ปูกระเบื้องนะซึ่งถือว่าเป็นงานที่ละเอียดขึ้นเรื่อยๆนะครับ ด้านหลังก็จะมีงานขึ้นปูนแล้วนะครับผมขึ้นปูนแล้วด้านข้างก็เรียบร้อยนะขึ้นปูนนะครับฉาบ นะก็จะมีการทำเสร็จก็จะย้ายนั่งร้านไปรอบๆนะครับ อันนี้ด้านนอกภายนอกก็เริ่มแล้วครับภายในก็ นะคืบหน้าไปมากแล้วนะครับผม นี่ดูภายนอกด้านหลังนะครับ มีการทำ2ชั้นนะครับผม ฉาบไปก่อนนะครับแล้วก็เก็บรายละเอียดตามมาอีกทีหนึ่งนะครับ สามัคคีคือพลังครับพี่น้องใช้10กว่าคนแล้วครับทีมงานนี่เยอะมากๆครับผม เข้มแข็งมากครับทีมงานศรีสะเกษสร้างบ้านนะครับ ซ้ายมือที่เราเห็นนี้ก็คือเป็นห้องน้ำนะครับผมส่วนขวามือก็จะเป็นนี่แหละครับผมห้องมุกนะครับ หน้าต่างสูงมากครับสูงกว่าผมอีกนะครับผม มีทั้งหมด5บานเลยครับผมมี5บานเลยใหญ่นะ แสงอาทิตย์เข้าสบายลมเข้าสบายได้นะครับ ห้องรับแขกเป็นห้องโถงขนาดใหญ่นะครับห้องรับแขก ไปดูนะขึ้นชั้นบนนะครับอันนี้ก็มีการทำด้านข้างแล้วนะครับผมฉาบด้านข้างแล้ว ซ้ายมือก็จะเป็นทางทิศตะวันออกนะครับ แสงอาทิตย์เข้านะครับมีระเบียงด้านหน้านะครับช่างกำลังทำงานอยู่นะฮะเก็บรายละเอียดขอบนะหน้าต่างบานใหญ่เลยนะครับผม ด้านข้างร่วมด้วยช่วยกันดีมากครับเพื่อที่จะให้ FC ได้ชมกันนะครับนะแต่ละท่านเชี่ยวชาญแต่ละด้านนะครับมารวมกันมาโฮมมาตุ้มกันก็เลย กลายเป็นสิ่งที่ดีมากครับ ตรงนี้ดูครับ ระเบียงครับระเบียง ดูบรรยากาศระเบียงนะครับสวยงามมากๆครับพี่น้อง ดวงอาทิตย์ขึ้นทางนี้พอดีเลยฮะทิศตะวันออกครับติดกับถนนหน้าบ้านนะครับตรงนี้นะครับ ช่างก็ประณีตมากครับผม นะ กำลังทำขอบทำเสี้ยมอยู่นะครับผม ตรงนี้เป็นประตูใหญ่เลยนะครับผม เลื่อน ทางทิศตะวันออกครับผม ส่วนทางทิศใต้ครับตอนนี้ก็นั่งร้านมาเรียบร้อยแล้วครับผม ก็จะเริ่มฉาบแล้วครับอันนี้อยู่ทางทิศใต้นะครับ นี่ครับนั่งร้านพร้อมครับพี่น้อง นะห้องนี้ก็จะมีนะห้องน้ำในตัวทุกห้องนะข้างบนมี2ห้องนะครับ แต่ละห้องก็จะมีห้องน้ำในตัว ไปดูอีกห้องนึงนะครับอยู่ด้านหลังนะครับทิศตะวันตกนะครับทิศตะวันตกเลยตรงนี้ ห้องนี้เช่นกันนะครับก็จะมีห้องน้ำในตัว ตรงข้ามกับห้องน้ำตรงนี้นะครับก็จะเป็นโต๊ะแป้งเครื่องแป้งนะครับแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นทีวี ตรงข้ามกับทีวีก็จะเป็นที่นอนนะตรงนี้จะเป็นที่นอนนะครับผม ก็ดูพระอาทิตย์ตกนะตรงนี้เนี่ยสวยงามมากๆครับพี่น้อง ด้านหลังเอากันใหญ่เลยตอนนี้นะครับร่วมด้วยช่วยกันดีมากเลยครับผม ฉาบแล้วครับด้านหลังคืบหน้าไปเยอะเลยนะครับ2ห้องนอนครับด้านบนแล้วก็2ห้องน้ำ ลงไปดูด้านล่างกันนิดนึงนะครับ เป็นห้องโถงขนาดใหญ่นะครับผม นะฮะก็จะมีห้องน้ำหนึ่งห้องนะห้องโถงขนาดใหญ่แล้วก็มีห้องมุกนะครับ ตอนนี้ฉาบเรียบร้อยนะครับ ห้องมุกเก็บรายละเอียดแล้วครับพี่น้อง ตอนนี้จะเป็นโรงรถนะครับผมใหญ่เหมือนกันนะครับนี่จอดได้2คันได้สบายเลยต่อกันยังได้เลยนะครับ ถือว่าใหญ่มากนะฮะที่จอดรถนะครับ แล้วก็เป็นห้องครัวต่อกันไปทำด้านบนอยู่ทางทิศใต้นะครับ อยู่ด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นห้องครัวครับพี่น้อง ห้องครัวก็ออกด้านหลังได้สบายเลยนะครับ ตอนนี้ นะด้านหน้าห้องครัวก็จะเป็นที่จอดรถครับ ที่จอดรถแล้วก็มีประตูเข้า ขึ้นไปหาด้านบนได้นะครับ เข้าออกได้สบายครับผมสูงโล่งโปร่งสบายตามสไตล์ศรีสะเกษสร้างบ้านครับผม ยิ่งใหญ่อลังการก็คือศรีสะเกษสร้างบ้านครับผม เป็นนายแบบชัดๆแหละครับ ถ้าเป็นหุ่นถ้าเป็นเปรียบเทียบกับคนก็คือเริ่มเป็นนายแบบนางแบบแล้วครับพี่น้องสวยงามมากๆครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามนะครับสมปองมีเดียด้วยนะครับ เป็นทีมงานของศรีสะเกษสร้างบ้านครับพี่น้อง ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ